แต่ส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ เด็กๆแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังพ่อแม่รักเรา เลี้ยงดู ทุกอย่างส่งไปเรียนเขียนอ่านสนุกสุขใจ เล่นกีฬากลางแสงแดดสดใส เริ่มเย็นเมื่อยล้าพระอาทิตย์ลาจากไป พระจันทร์ใช้ไหล แสงดาววับ มืดแล้วนะเรารีบเข้านอนเอ่ย แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ เด็กๆแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังพ่อแม่รักเรา เลี้ยงดู ทุกอย่างส่งไปเรียนเขียนอ่านสนุกสุขใจ เล่นกีฬากลางแสงแดดสดใส เริ่มเย็นเมื่อยล้าพระอาทิตย์ลาจากไป พระจันทร์ใช้ไหลแสงดาววับ มืดแล้วนะเรารีบเข้านอนเอ่ย
เป็นยังไงคะเด็กๆแดดส่องฟ้าแสดงว่ายังไงเอ่ยแสดงว่าพระอาทิตย์นะคะก็ขึ้นแล้วค่ะพระอาทิตย์ขึ้นนะคะพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็จะตกทางทิศตะวันตกเด็กๆคะเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันเป็นวันเริ่มวันใหม่ของเราแล้วเด็กๆเป็นยังไงคะตื่นนอนมาขยันขันแข็งเลยใช่ไหมคะเป็นช่วงเวลาของวันแรกเลยเด็กๆคะพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะคะแสดงว่าเรามีแสงสว่างสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้รอบๆตัวเราเลยดีไหมคะดีไหมคะเด็กๆพระอาทิตย์นะคะส่องแสงมาอย่างพื้นโลกให้ความสว่างแก่เราให้ประโยชน์ต่อเรามากมายเลยช่วงเวลาเช้าช่วงเวลากลางวันที่พระอาทิตย์ส่องแสงลงมาเด็กๆคะมันมีประโยชน์เด็กๆทำอะไรกันได้บ้างเอ่ยตื่นมาแล้วเด็กๆก็ทำยังไงคะเข้าห้องน้ำเลยค่ะเข้าห้องน้ำนะคะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วออกมาจากห้องน้ำแล้วเป็นยังไงคะแต่งตัวค่ะแต่งตัวเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารเช้ารับประทานอาหารเช้าอย่างอร่อยอร่อยใช่ไหมคะแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะไปโรงเรียนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะไปส่งหรืออาจจะขึ้นรถรับส่งของโรงเรียนก็ได้เด็กๆไปถึงโรงเรียนแล้วเด็กๆทำยังไงเอ่ยเด็กๆก็เรียนหนังสือกับคุณครู นะคะก่อนเรียนหนังสือกับคุณครูเด็กๆพบคุณครูแล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะเด็กๆต้องสวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูใช่ไหมเอ่ยตอนนี้นะคะเด็กๆขาเราไปโรงเรียนนะคะเราต้องตรวจอะไรคะสแกนอุณหภูมินะคะตรวจร่างกายเราให้พร้อมเลยค่ะว่าเราปลอดภัยปลอดโรคนะคะสามารถที่จะเรียนร่วมกับเพื่อนๆได้แสดงว่าเก่งค่ะเป็นคนที่ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองได้ดีเด็กๆค่ะเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเป็นยังไงคะพอถึงเวลาเที่ยงเวลาเที่ยงที่พระอาทิตย์ตรงกับศีรษะเราพอดีเลยเราก็ได้เวลารับประทานอาหารกลางวันรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนอร่อยไหมคะเด็กๆต้องอร่อยมากๆเลยนะคะรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วเราก็ทำไมคะเข้าห้องน้ำนะคะทำความสะอาดร่างกายล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยแล้วก็ทำไมคะมาทบทวนบทเรียนกันก่อนทบทวนบทเรียนกันแล้วเสร็จแล้วก็เป็นยังไงคะลูกเตรียมตัวกลับบ้านค่ะเตรียมตัวกลับบ้านไปรอขึ้นรถนะคะที่คุณพ่อคุณแม่จะมารับเพื่อกลับบ้านเอาละค่ะพอเด็กๆกลับบ้านแล้วเด็กๆก็ทำยังไงอีกคะก็วิ่งเล่นสนุกสนานวิ่งเล่นสนุกสนานโอ้ยโอ้ยโอ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินใช่ไหมคะเริ่มเย็นแล้วเด็กๆก็เป็นยังไงคะอาบน้ำอาบน้ำทานข้าวรับประทานอาหารเย็นแล้วก็เตรียมตัวทำไมเอ่ยเตรียมตัวที่จะนอนหลับพักผ่อนเด็กๆขาตอนที่เราจะนอนหลับพักผ่อนนะคะเด็กๆลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะโอ้โหท้องฟ้าจะมืดมิดนะคะแล้วเป็นยังไงคะเมื่อแสงจากดวงอาทิตย์ไม่มีเราต้องเปิดไฟค่ะเราต้องเปิดไฟนะคะเพื่อเราจะได้เห็นแสงสว่างรอบๆตัวเราพอเราเปิดไฟเสร็จแล้วเป็นยังไงคะโอ้โหเราก็จะมองไปบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นดวงจันทร์หรือพระจันทร์นั่นเองนะพระจันทร์ไฉไลส่องแสงสว่างอยู่บนท้องฟ้าและเราก็จะเห็นดวงดาวเล็กๆกระพริบกระพริบอยู่บนท้องฟ้าโอ้โหเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่านะคะเสร็จแล้วเราก็จะนอนหลับฝันดีนะคะเด็กๆฝันดีค่ะ เรารู้จักช่วงเวลาต่างๆกันแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาไหนเราทำอะไรกันบ้างเด็กๆคะในเวลากลางวันเด็กๆทำอะไรบ้างอ่าอ่าอ่าครูป้อมจะถามนะคะใครตอบได้ยกมือค่ะในเวลากลางวันที่พระอาทิตย์ส่องแสงลงมาเด็กๆทำอะไรกันบ้างคะโอ้ ฟาเดลยกมือคนแรกเลยเยี่ยมเลยมากค่ะฟาเดลฟาเดลตอบว่าอะไรคะไปโรงเรียนเยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะไปโรงเรียนอ่าต่อมาใครอีกใครอีกอินดี้อินดี้ตอบว่าอะไรคะรับประทานอาหารกลางวันโอ้โหถูกต้องค่ะถูกต้องอ่ะขออีกหนึ่งคนค่ะขออีกหนึ่งคนขออีกหนึ่งคนโอ้น้องโซ่เหรอคะโซ่ตอบว่าอะไรนะคะโซ่ตอบว่าไปเรียนหนังสือโอ้โห เก่งมากเลยค่ะใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะใช่แล้วค่ะทีนี้นะคะว่ามจะขอถามอีกค่ะว่าในเวลากลางคืนเด็กๆทำอะไรบ้างคะในเวลากลางคืนที่พระอาทิตย์ลับโลกไปแล้วนะคะแล้วมีพระจันทร์ขึ้นมาแทนที่เด็กๆทำอะไรคะโอ้น้องซันยกมือสองมือเลยเหรอคะน้องซันตอบว่านอนหลับพักผ่อนเยี่ยมค่ะเยี่ยมเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะในช่วงเวลาของวันวันหนึ่งเนี่ยเราได้ทำอะไรกันบ้างทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะว่ามีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆละค่ะเอ๊ะเราจะทำศิลปะเราจะประดิษฐ์อะไรดีคะระหว่างพระจันทร์กับพระอาทิตย์เอ๊ะเด็กๆว่ายังไงคะโอ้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 พระจันทร์เหรอคะพระจันทร์อ่ะอ่ะแต่เสียงส่วนมากว่าไงคะพระอาทิตย์ทำไมถึงเราประดิษฐ์พระอาทิตย์ล่ะคะลูกอ๋อ เพราะเราอยู่ในช่วงเวลากลางวันเราทำงานทำอะไรต่างๆในเวลากลางวันมากกว่าใช่ไหมตกลงค่ะเราจะประดิษฐ์พระอาทิตย์กันนะคะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อย่าเพิ่งรีบค่ะอย่าเพิ่งรีบเราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะเด็กๆอุปกรณ์ในการประดิษฐ์พระอาทิตย์ของเรานะคะเด็กๆคะเตรียมกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นค่ะกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะคะ แล้วก็สีเทียนค่ะเด็กๆสีเทียนที่เรามีแล้วนะคะนอกจากสีเทียนแล้วมีอะไรคะกรรไกรค่ะกรรไกร เด็กๆเตรียมกรรไกรเลยแล้วอะไรอย่างคะกาวค่ะต้องมีกาวด้วยนะคะเตรียมไว้เลยค่ะเตรียมไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมกันค่ะ เริ่มเลยนะคะเด็กๆนะคะเราจะใช้วงกลมนะคะอะไรก็ได้ค่ะฝาหรือถ้วยชามก็ได้นะคะที่เป็นวงกลมนะคะวางบนกระดาษ เอ สี่ ค่ะแล้วเราก็จะใช้ดินสอนะคะลากเส้นตามรูปวงกลมเลยนะคะหนึ่งรูปเท่านั้นเองค่ะเด็กๆได้แล้วนะคะเราได้รูปวงกลมแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนต่อมาค่ะกระดาษนี้นะคะกับใช้ไม้บรรทัดนะคะเด็กๆคะวาดเส้นเลยค่ะตีเส้นเลยค่ะหนึ่งไม้บรรทัดนะคะด้านนี้แล้วด้านนี้นะคะเอาเลยค่ะด้านนี้ก็ประมาณนี้นะคะเด็กๆอ่าประมาณนี้ขีดเส้นประมาณครึ่งของแผ่น เอ สี่ เลยเมื่อได้ด้านนี้แล้วนะคะเราก็จะวัดค่ะวัดเส้นนะคะลากเส้นด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะขนาดเท่ากับหนึ่งช่องไม้บรรทัดเลยค่ะอ่าเด็กๆทำตามครูได้เลยนะคะเอ๊ะแล้วพระอาทิตย์จะออกมาเป็นแบบไหนคะในเมื่อถ้าเราลากเส้นอย่างนี้แล้วลองดูค่ะลองดูทำให้ครบเส้นเลยนะคะทำให้ครบไม้บรรทัดเลยค่ะในกระดาษ เอ สี่ ของเรานี้นะคะเราใช้เต็มแผ่นเลยลองดูค่ะลองดู เมื่อเราได้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะเด็กๆคะเราใช้สีค่ะตอนนี้นะคะเราใช้สีเหลืองแต่เราระบายด้านนี้เลยค่ะระบายด้านนี้นะคะด้านที่มีเส้นยาวๆระบายไปเลยค่ะเด็กๆพยายามระบายให้ไปทางเดียวกันนะคะอ่าระบายให้เต็มค่ะระบายให้เต็มช่องนี้เลยระบายไปในทางเดียวกันเลยเอาค่ะให้เต็มแผ่นให้เต็มแผ่นให้เต็มแผ่นนะคะดูซิว่าครูป้อมให้ระบายเนี่ยเพื่อจะทำอะไรนะ อ้าวเต็มแผ่นไหมคะเต็มแผ่นไหมคะระบายให้เข้มๆเลยค่ะกล้ามเนื้อมือมีเท่าไหร่นะคะใช้ลงไปเลยระบายเลยถ้าเมื่อยก็หยุดพักนิดหนึ่งได้นะคะถ้าเมื่อยก็หยุดพักนิดหนึ่งได้เลยเสร็จแล้วเราจะหยุดไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาใช้วงกลมค่ะเด็กๆค่ะวงกลมนะคะว่าจะใช้เป็นดวงอาทิตย์วงกลมระบายสีส้มเลยนะคะเด็กๆออกนอกเส้นได้ค่ะไม่ว่ากันไม่ว่ากันเพราะเดี๋ยวเราจะตัดในวงกลมนี้ออกมานะคะพยายามระบายค่ะพยายามระบายไม่เห็นขาวๆของพื้นที่เลยนะคะพื้นที่กระดาษไม่เห็นเลยค่ะออกนอกเส้นได้นิดหน่อยนะคะเด็กๆอ่าอย่างป้อมทำออกนอกเส้นอย่างนี้ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะตัดตรงด้านที่ออกนอกเส้นทิ้งไป เอเอเอเป็นยังไงคะเราได้ดวงอาทิตย์สีส้มแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคะเราระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะตัดวงกลมก่อนนะคะเด็กๆรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยลูกๆตัดหน่อยนะคะรบกวนนิดนึงค่ะและต่อมานะคะเราก็จะตัดกระดาษเส้นนี้นะคะตัดให้เป็นเส้นตรงเลยค่ะเด็กๆคะตัดเลยนะคะตัดให้เสร็จเลยค่ะตัดวงกลมเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ตัดกระดาษเส้นเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตัดเสร็จแล้วเราพับเลยค่ะเด็กๆคะแล้วต่อมานะคะเราจะทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ เราจะม้วนต่อนะคะม้วนให้เป็นวงกลมโดยใช้กาวทากาวติดไปเลยค่ะเด็กๆทากาวด้านนี้นะคะอ่าทาด้านนี้นะคะแล้วก็ม้วนให้เป็นวงกลมเลยค่ะเด็กๆมาดูกันนะคะมาดูกัน ค่ะเราทากาวเสร็จแล้วนะคะเราจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆพับเราเป็นแบบนี้เลยแล้วทีนี้ดวงอาทิตย์ค่ะเราอยากได้พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งใช่ไหมคะเราก็มาทำตาพระอาทิตย์กันเลยค่ะเด็กๆอืมพระอาทิตย์ดวงใหญ่ใช่ไหมคะตาก็จะใหญ่หน่อยค่ะเด็กๆตาพระอาทิตย์นะคะใหญ่เลยและพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งปากพระอาทิตย์ก็จะกว้างค่ะ เด็กๆดูปากพระอาทิตย์ก็จะกว้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทากาวติดลงไปบนนี้นั่นเองว่าจะทากาวนะคะเด็กๆคอยดูนะ ทากาวไปเลยค่ะทาของทุกอันเลยนะคะแล้วพระอาทิตย์เราก็จะติดลงไปบนนี้ค่ะเด็กๆอ้าวแล้วก็จะคอยมาดูกันเด็กๆคะเป็นยังไงคะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งของครูป้อมน่ารักไหมเอ่ยมีดวงอาทิตย์นะคะแล้วมีรังสีด้วยค่ะอ่าดวงอาทิตย์สีส้มรังสีสีเหลืองนะคะส่องแสงสว่างให้แก่โลกเราเด็กๆชอบใช่ไหมคะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะ เด็กๆคะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยน่ารักไหมคะเราเก่งมากเลยเราสามารถสร้างพระอาทิตย์เป็นของตัวเราเองได้เยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะเด็กๆคะเราใกล้จะปิดภาคเรียนกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆตั้งใจเรียนดีๆนะคะแล้วเราจะไปเจอกันใหม่อีกคลิปเดียวค่ะคลิปหน้าอีกคลิปเดียวนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็จะไปเป็นพี่อนุบาลสองแล้วเยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุดวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะบายบายค่ะครูป้อมก็จะลาไปพร้อมกับพระอาทิตย์นะคะบายบายค่ะบายบาย